สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน จากตอนที่แล้วคณะผมห้าคนได้เดินทางไกลจากทมอใบดมไปยังเปิงตังอยู่ การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางนำสังฆทานไปถวายตามรอยหลวงปู่สวงที่ท่านเคยเดินเมื่อตอนท่านอยู่บนเขาภูตะแบง ในระหว่างที่คณะผมห้าคนเดินทาง ได้พบน้ำตกที่สวยงาม ดุจน้ำตกในสวงสวรรค์ คณะผมเดินทางเป็นเวลาสามชั่วโมงในป่าลึกบนเขาภูตะแบง ก็มาพบวัดแห่งหนึ่งอยู่ในป่า วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะ ตอนนี้เดินมาได้ ยี่สิบ กิโลนะฮะ มาถึงวัดตาปรุมนะฮะ วัดพระบาทตาพรมนะฮะ มาถึงสภาพเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเดินขึ้นตรงนี้น่าจะเป็นสระน้ำหรือเปล่าตรงนี้ โอ้เป็นสระน้ำโบราณนะ คณะเราทางเดินข้างล่างนะฮะนี่ผมเดินมาข้างบนเพื่อถ่ายภาพให้เห็นชัดๆนะครับเดินไปข้างบนนี่แหละ ก็ดูนะฮะ วัดพระบาทตะพรมจะมีพระอยู่กี่รูปนะฮะ เรามีสังฆทานเหลืออยู่นะฮะ เดี๋ยวจะถวายที่นี่นะฮะ เพราะวัดนี้อยู่ในป่าลึกเลยนะ ตรงนี้การไปมาก็ลำบากอยู่ระหว่างใจกลาง มาจากเปิงตังยูก็ไกล ถ้ามาจากธรรมใบดมก็ไกลเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดตาพรม ซึ่งอยู่ใจกลางป่า ใจกลางเทือกเขาภูตะแบง ของประเทศกัมพูชานะฮะ ตอนนี้ก็เราได้มาถึงวัดตาพรม ซึ่งอยู่กลางป่าบนเทือกเขาภูตะแบงนะฮะ มาจากธมอใบดมก็ ยี่สิบ กิโล ถ้าเราขึ้นมาจากเปิงตังยูก็ ยี่สิบ กิโลเหมือนกันนะฮะ อยู่กึ่งกลางพอดีนะฮะ
ยี่สิบสี่สิบแปด
ផលដល់អ្នកដែលចែកឋានទៅកាន់បរលោកហើយដូច្នោះឯងដែលឈិតាំងបតិតាំងតមហង្ខបមេ វៈ កមេឆន្ទោ
นี่กำลัง ถวายสังฆทานนะครับ
សូម អត្តផលគឺផលជា
นี่เราได้ถวายสังฆทานชุดใหญ่ให้
នមោតស្សៈ ភគវតោ
พระที่วัด
អរហតោ
พระบาทตาปรม
សម្មាសម្ពុ ទ្ធស្សនមោតស្សៈភគវតោអរហតោសម្មាវតសង្ខារាឧបាតវយធម្មិណោឧបច្ចេត្វានិរចន្ទេសង្វោបសមោសុខោ។
นะ
អចិរੰវតយ៉ាងកាយោបតវងអតិសេសតិចោតោអបេតវិញ្ញាណោនិរតាំងវកលង្ករੰអាយុឧស្មាចវិញ្ញាណងចពាកាយ៉ាងចហន្តិមងអបវដ្ឋោតទាសេតិនិរតាំងវកលង្ករੰយថាតនទេអ្នកកោបាឡោគា
อ่านี่ครับไอ้ ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมา
អត់មានទេ
สังฆทาน
ฟังលោក
ชุดใหญ่นี้
អត់ ខ្លួនឯងទេ
จากทุกท่านได้ร่วมถวายนะ
ទៅនេះអត់
นี่ สังฆทานที่ทุกท่านได้ร่วมกันโอนเงินมานะครับเราก็ได้จัด นำเดินทางขึ้นเขาภูตะแบง เดินทางมาบนเทือกเขาภูตะแบง กลางป่านะฮะยี่สิบกิโลก็มาถึงวัดพระบาทตาพรหมนะฮะ ก็ได้ถวาย สังฆทานชุดใหญ่นี้นะฮะ ขอทุกท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ตลอดไปนะครับ พระบาทตาพรหมเป็นวัดโบราณที่อยู่กลางป่าบนเทือกเขาภูตะแบง นะฮะเสาไม้นี่เป็นเสาไม้โบราณนะเป็นวัดโบราณ นะฮะเนี่ยเสาไม้
ប្រាំមួយមកនេះអត់មានរើទៅណាទេ តាំងពីបរមរានមកហើយគោលនេះគោលគេនៅហ្នឹងយើងចាប់ជាប់គោលនឹងទៀតអត់ឲ្យទៅណាទេ
เออ หลวงพ่อ
គោលពីបុរាណមក ហ្នឹងណា
หลวงพ่อท่านบอกว่าวัด
គោល នេះ ប៉ុន្តែ វាបាត់មួយមិនដឹងទៅណា
วัดพระบาทตาพรหมเป็นวัดโบราณ
នៅ សល់តែ បី
តាមមើលនេះមិនបាន
วัดตาพรหมนะฮะหรือวัดพระพรหมนะฮะ เป็นวัดโบราณในสมัยโบราณ ดูจากการมีภาพแกะสลักหินอยู่ในในวัดนะฮะ วัดนี้เดิมเป็น วัดที่เป็นเนี่ยเสาไม้นะฮะ มีตอนนี้เสาไม้เหลือทั้งหมดแปดต้นนะฮะ มี อ่าแปดต้นนะฮะนี่คือด้านหน้า นะครับ วัดตาพรหมหรือว่าพระพรหม มีหินจำหลักอยู่สามก้อนนะฮะอ่านี่หินแกะสลักโบราณสามก้อนนะองค์ที่หนึ่งแล้วก็องค์นั้นที่สอง แล้วก็มีภาพจำหลักด้านหลังด้วยนะฮะแล้วก็องค์เล็กนะฮะ อ่าส่วนส่วนนี้คือหลักหลักอ่าเหมือนหลักเมืองหรือหลักอะไรเนี่ยโทษมีสี่หลักนะฮะอยู่สี่มุมแต่ตอนนี้หลักได้หายไปเหลือแค่สองนะฮะ หลวงพ่อท่านก็เลยเทปูนล็อกเอาไว้เลยนะฮะป้องกันหายอีก นะครับนี่นะฮะหินจำหลักไอ้ ที่วัดตาปรุมนะฮะ
นี่ยังมา ថ្មី ពី
มีมีด้านหลัง
ពីនេះយកមកថ្មី
เยโมปินาบ้านโมปินา
កប់ដែរអូ
อ๋อ
អូស្រោ
อันนี้เพิ่งเพิ่งเจอนะฮะ
នេះស្រាប់
บ้านบ้านชนะไหม
នេះគេ យូរសេឡា
เยโมอยู่บ้านไหนบ้านโน
នេះ នៅនេះ អានេះខ្ញុំយកបាន ខ្ញុំយកមកពី
អានេះ
นี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าฟันช้างนะฮะอันนี้ฟันช้างแกะสลักเป็น เอ่อ พระนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเขี้ยวหมูสลักเป็นพระเหมือนกันนะฮะ
យកបានតែយកអា
អេបើគេបានចង់ទៅរកយកអាច ឆ្អឹងវា
นี่ อันนี้ก็เขี้ยวหมู
នេះ អាចឆ្អឹងនេះ
อันนี้บริเวณ
เดินมาไปได้
วัด ตาปรุมนะฮะ
เดินมาไปได้ ดูตามหน่อย
นี่เป็นกุฏิพระนะฮะที่นี่มีพระอยู่สี่รูป นะครับ นี่ครับวัดตาปรุมนะฮะ โบสถ์วิหารหลังนี้หลังคาทำด้วยไม้แผ่นนะฮะ ไม่ใช่สังกะสีนะฮะ ใช้ไม้แผ่น มาซ้อนกันเหมือนฝากระดานนะฮะ เหมือนฝาบ้านทำหลังคาไม่ แล้วก็ทาสีนะฮะ ไม้ทั้งหลังก็อยู่ในป่านะฮะ สภาพบริเวณวัด อันนี้บริเวณครัวของวัดนะฮะ วัดเอ้ยครัวของวัด ตาปรุมนะฮะ อันนี้เป็นหม้อขนาดใหญ่เลยนะฮะ หม้อขนาดใหญ่เลย นี่หม้อขนาดใหญ่ฮะเบอร์แปดสิบแปดนะฮะหม้อนี้ นี่ อันนี้เป็นโรงครัวนะฮะโรงฉันศาลาฉันนะฮะ สภาพของวัดในป่าตอนนี้เรา พักกินกาแฟนะฮะ
ចាប់ចាក់មកណែ មក
นี่ตอนนี้เวลา
បើមក
บ่ายโมงครึ่ง
តាម បើ
ของวันที่เก้ากันยา
ទៅ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ตอนนี้ นี่คณะเรา กินกาแฟนะฮะ เดี๋ยวจะเดินทางต่อ คาดว่าไปถึงเปิงตังยู ห้าถึงหกโมงเย็นฮะ แล้วก็ไปเรื่อยๆของเรานะฮะ ห้าคน เดินในป่า วันนี้ ฝนตกเรื่อยๆฮะเจอฝนหลายครั้งละ นี่สภาพโดยทั่วไป วัดที่อยู่กลางป่าจริงๆนะฮะบนเทือกเขาภูตะแบง นะฮะวัดตะพรม หรือวัดพระพรหมนะฮะเป็นวัดโบราณเก่าแก่ นะฮะ นี่สภาพ โดยทั่วไปนะ แวดล้อมไปด้วยป่า นะข้างละยี่สิบกิโล นะครับวัด ไม่น่าเชื่อว่าวัดที่อาจจะมีอยู่วัดอยู่กลางป่าเช่นนี้นะฮะ แล้วก็ มีโบสถ์วิหารที่สร้างจากไม้ สมกับวัดที่อยู่กลางป่า หลังคาทำด้วย ไม้นะฮะ แล้วก็ทาสีนะฮะ มี ต้นว่านยานะฮะ เขาเขมรเขาเรียกว่า เอไซผสมสรัย แปลเป็นไทยว่า ฤาษีผสมเสร็จนะฮะคือฤาษีผสมยาเรียบร้อยเป็นต้นยาผสม ฤาษีผสมนะฮะ มี มีเสื้อตัวใหญ่นะ มีเสื้อ อันนี้ต้นว่านยา ฤาษีผสมเสร็จเขมรเรียกว่า เอไซผสมสไร ท่านผู้ชมครับการเดินทางในป่าบนเทือกเขาภูตะแบงเป็นการสำรวจเส้นทางตามรอยหลวงปู่สวงเพื่อเก็บภาพ รายละเอียดและข้อมูลต่างๆมาให้ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านได้รู้ความจริงว่าเป็นเช่นไรที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านละสังขารไป มีหลายคนอ้างว่าเคยไปธุดงค์ กับหลวงปู่สวงบนเขาภูตะแบงผู้ชมเคยคิดสงสัยไหมครับว่า ทำไมบุคคลเหล่านั้นไม่เคยเล่าถึงรายละเอียดหรือสถานที่สำคัญต่างๆบนเขาภูตะแบง บุคคลเหล่านี้แค่บอกว่าตนเคยไปเขาภูตะแบงกับหลวงปู่สวงเท่านั้นท่านใดอยากรู้เรื่องราวแท้จริงของหลวงปู่สวงก็โปรดกดติดตาม และรับชมคลิปจาก YouTube ช่องนี้มากๆแล้วท่านจะได้ทราบความจริงคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่าน